อ๋อ
อะไรอะเราเรา
ใจบางมากคุณกานิกาส่งมาห้าสิบดวงครับ
ถอยหลังไปถอยหลัง
โอ้ แล้วว่ามันเจ็บใช่ไหม
นี่เป็นไงล่ะเลี้ยวด้วยเป็นไง
โอ้ โอเคโอเคโอเค
ไปเลยเลี้ยวไป ไปเลย
คุณ ณัฐธนพรบอกว่าพ่อพ่อรถบัมค่ะ จบแล้วครับรถบัมจบแล้ว หายยังแล้ว อ๋อยังไม่หาย วันนี้คลิปสองทุ่มน่ารักมากเป็นการโชว์
เดี๋ยว คลิปสองทุ่มงด
อ๋อเดี๋ยวงดดิ
เพราะว่าคลิป YouTube ไม่มีใครดู
ให้ไปดู YouTube แทน
ไม่งดไม่งดเราลงแล้วก็ลงทู่ซีไปเนี่ยช่วงนี้ก็คือยอดวิวก็คือแย่ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่แคร์ <laughs> ก็ยังลงอยู่ส่วนไลฟ์ก็อาจจะแบบขี้เกียจไลฟ์บ้างแต่ถ้ายอดวิวน้อยเราก็จะความความขี้เกียจก็จะมีมาก เราก็อาจจะไลฟ์แบบน้อยน้อยลงอะไรเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราก็สังเกตเพจอื่นเขาก็ยอดวิวเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
<laughs>
เราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องแบบ ทำให้มันดูยาก
คุณชนะธรส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณครับ
เขาดึงต้นไม้
ก็สนับสนุนกันได้ครับผม คุณอัญชลีส่งมาสิบดวง คุณจุ๋มบอกว่าคนที่สนุกที่สุดคือพ่อๆค่ะ
มาเร็วกลับมา
ดูแล้วอาร์ตตัวแม่น่ารักมากค่ะหลายคนอาจจะแบบเอ้ยชื่อคลิปแบบไม่น่าสนใจหรือเปล่าวันนี้คลิป YouTube ของเราสนุกมาก
พ่อเป็นคนตั้งชื่อ
ต้องเข้าไปดูเองเพราะว่าเราไปดูนิทรรศการศิลปะใช่ไหมโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจัดที่ไหนยังไงหรือว่าจัดเลิกไปหรือยัง มามีอยากไปดู แต่ข้อมูลไม่แน่นเลย นะครับใช่ไหมลูก คุณวงสุภัสส่งมาห้าสิบดวงครับผม
แต่มา
วันนี้พ่อพ่อดูคึกเป็นพิเศษเลย คุณเนยส่งมาหกสิบเก้าดวงเลขสวยมาก เยี่ยม
เอาทิ้งคันนี้
คุณจุฑาภรณ์ส่งมาห้าสิบดวงครับขอบคุณนะครับ ทีพีวันนี้มีการบ้านไหมลูก
ไม่มีวันศุกร์ไม่มี
อ่ามันศุกร์ไม่มีการบ้านครับเนี่ย สบาย
ระวังลูก
โหหนูจะขึ้นขึ้นลงลงทำไมเนี่ยมามีก็ไม่มีมือจับ
ไหนหนูจะขึ้นหรือจะลงอ่ะอ่ะอ่ะ
คุณสินสิริบอกว่าสวยมากเลยอัญญาไอวา
จะขึ้นหรือจะอ่ะยังไงฉันพอเก็บแล้วนะเก็บแล้วนะ
คุณสู้สิวะหญิงบอกพิธีน่ารักนี่คนนี้เจ้าประจำพิธี ก้นจำมั่มแน่นกางเกงมากลูก เนี่ย คุณจิตสุภาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงคุณมิวส่งมาสี่สิบห้าดวงครับ
พี่เหนื่อยเงียบเลยพี่สองคนนั่งอ่านนิทานเงียบเลยอะ
เหนื่อยแล้ว
นั่งเล่นอ่านหนังสือกันสองคนเงียบเลย
เฮ้ยเห็นไหม
เอายังไงอะเรา
การมีลูกแฝดก็คือแบบเขาอยู่ด้วยกันได้
อันนี้
ขึ้นอีกแล้ว
อัญญาขึ้นนี้
วันก่อนดูแบบ มามีเขาไปดูเนี่ยน้องปกป้องนะ น้องปกป้อง
ดู ต้นหอม
ดูต้นหอมต้นหอมเขาชวนคนแบบ
ที่บอกว่าวันเกิดป่ะคะ
บอกว่าลูกฉันไม่มีเพื่อน
หา
ฉันเห็นแล้วฉันก็อินมากฉันก็เลย
จะไป
แบบนี้แบบนี้ตอนแรกแบบนี้จะไปแต่ว่า
ไม่ได้จะไปฉันบอกว่าให้ แค่แบบส่งให้พี่เอ็มดูบอกว่าอยากจะส่งของขวัญไปให้เขา
อ่า
เออกลายเป็นว่าเขาส่งบัตรเชิญมา เออ
<laughs> แต่จริงๆคือเราอยากไป
เออเราอยากไปแต่ว่าวันที่ห้าเราทำงานไง
แต่วันนั้นน่ะเรามี เรามีอีเวนต์เรามีอีเวนต์นะทุกคนวันที่ห้า
เขาเกิดเขาเขาเกิดตรงวันพอดี
ใช่เขาเกิดตรงวันที่ห้าพอดีวันดีนะ ก็น้องปกป้องจัดตอนเที่ยงด้วยไปไม่ทัน
สุดท้ายกลายเป็นว่ามีแต่ลูกเราเนี่ยแหละไม่มีเพื่อนคนอื่นเขาไป make friend
<laughs> ใช่
ลูกเราไม่ได้ไป
นี่ดูแบบมีคน confirm ไปงานแบบวันเกิดปกป้องเยอะมาก
เรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทย
อืม
ใครมีลูกก็คือจูงกันไป
อืม
มีไอ้นี่นะอลินอลันแล้วหนึ่ง
เหรอเขา confirm กันแล้วใช่ไหม
ใช่พี่อปอเหมือนเขาบอกว่า
โอ้
เมื่อเช้าเจอบอยพิษณุ
พอที่สนุก
เขาบอกว่า
ไป
ก็คงไป
อะไรก็ไป
<laughs>
อยู่
เออ
ระวังนะลูกเดี๋ยวตก
เจอน้องอะไรนะลูกลูกบอยเขาชื่อน้องเฟย่าเขาพาน้องเฟย่ามาด้วยนะเมื่อเช้าเจอน้องเฟย่าน่ารักจ้ะ
น้องเฟย่า
ขึ้นไปทำอะไรกันล่ะเราสองคน
ผอมเพรียว
เธอต้องบอกว่าหุ่น slender
หุ่น slender ไงผอม
ผอมเพรียว
ผอมเพรียวใช้คำว่าผอมเพรียว ลูกเราเนี่ยอีกหน่อยถ้าเผื่อมันไม่ยอมกินข้าวก็จะเป็น <laughs> ผอมเพรียวเหมือนกัน
อ่ะอ่ะอ่ะลงลง
อะไรลูกชี้ชี้รูปตัวเองเหรออ๋อไม่ใช่
ไหนไหน
อัญญาอย่าขึ้นไปลูกเดี๋ยวขึ้นไปหนูลงไม่ได้มานี่ลงมา
ไหนอะเราอะ
มานั่งมาขี่รถกับหมามีไหม
ลงมาดีๆมาไปขี่รถกันไปไหม
อ่ะไปเร็ว ไป
ลงมาอัญญามานี่พออุ้มอ้าวอ้าวอ้าว
ไอวา ไม่เอาไปหนีไปจากบันไดกันดีกว่าไป
นโบนโบนโบอุ้มอุ้มเขาสินโบ
ไปไปเราไปจากบันไดกันดีกว่า
มาอัญญามา อัญญามาขี่รถแล้วดูเอาโปโกะมาทำไม
อ่ะอ่ะ เอาแล้วเอาของ ขายของมาลูก
โอ้โหแรงเยอะเลย
คุณผมไม่คิดบอกเย่วันนี้ทันไลฟ์เพราะป่วยไม่ได้ออกไปวิ่งส่งมาห้าสิบดวงครับ
เอาขาขึ้น เอาขาขึ้นค่ะ
คุณวิวบอกให้เต้าแฝดสิบดวงขอบคุณครับผม
เอา ไม่ไปกับหมามีเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นบันไดไม่เล่นบันได
พี่นิดหน่อยส่งมาห้าสิบดวงพี่นิดหน่อย
งั้นหมามีไปแล้วนะ
คนสวยมาแล้ว เอฟ ซี มาเป็นเอฟ
บ๊ายบาย
ซี อาหมวยแล้วไป
หมามีไปแล้วนะ
พ่อไปก่อนนะพ่อไปแล้วนะพ่อไปด้วยนะ
ปิดไฟเธอปิดไฟ
เออเออ
เธอปิดไฟให้หมดเลยไม่มืด
ฮึบ มืดแล้ว ฮึบว้า ว้าว้ามืดแล้วไปเร็ว ไปตรงนู้นเร็ว
อัญญามานี่เร็ว
ไปไปตรงนู้นอัญญาไปไปไป
อัญญามาเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วอัญญาอัญญา
อัญญามานี่เร็ว
อัญญามานี่เร็ว
แกหนูว่าเล่นกัน
อัญญาพ่อปิดไฟนะพ่อปิดไฟเลยนะไปเร็ว มาเร็ว
พี่อีกนะลูก
มาเร็วครับ
พวงมาลัยมันก็เอียดอาร์เอียดอาร์หมดแล้วเนี่ยมันจะเสียแล้วเนี่ย
ไปแล้วป่ะ ข้างบนมันมีไฟใช่ไหม
ถ้าหนูชอบกระแทกเขา
มืดหมดแล้วมืดหมดแล้วไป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  คุณตุ๊กตุ๊กบอกว่าสนุกบันเทิงผุดๆเลย
พี่ระวังลมนะลูกเฮ้ยมันเร็วไป
ระวังชนน้องนะ น้องอยู่ข้างหน้า บอกน้อง
ระวังน้อง
บาร์บี้บาร์บี้
คุณนิชกมลส่งมาสิบดวงครับ เมื่อวานนี้ไปสัมภาษณ์พี่พี่วูดดี้เราไปรายการพี่วูดดี้มาด้วยนะ แล้วแล้วมีอยู่ท่อนหนึ่งตอนเราเราแบบ <laughs> พี่วูดดี้เขาบอกว่า
เหนื่อยไหมเนี่ย
ลูกลูกเรามีคนดูพอๆกับหลินปิงกับหลินฮุย <laughs> รู้สึกว่าแบบ
เปรียบเทียบจะหมดเลย
เปรียบเทียบแล้วแบบอ๋อ
บาร์บี้บาร์บี้
ลูกเรานี่แบบ
ไม่คนดูตลอดเวลาไง
เปรียบเทียบกับหลินปิงกับหลินฮุย
บาร์บี้
ครับ
แคปปี้จะไปเราก็มีรถด้วย
ครับ
คุณ เอ็น ที ภูส่งมาห้าสิบดวง
ไปไม่ได้
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าคุณ too much
คุณรัตดาส่งมาหนึ่งร้อยดวง
แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องรับลมนะ เพราะว่า
คุณรุ่งฤดีส่งมาสามสิบห้าดวงครับ
พี่แซงแล้วพี่เขาคล่องตัว
อู้
เราเราเราอยู่ข้างหน้าพี่ทีอยู่แล้ว
ว้าย
คุณธนดลเหรอ
แล้วแบบนี้ได้ไป
เดี๋ยวสิมันมีต้องจัดระเบียบกัน เดี๋ยวให้พี่เขาไปก่อน
ไป
อ่ะไป
กระเตงลูกมากอันนี้
ไป ไปกันเลย มันมีไปได้
เออพี่จะมาเงี้ยไปเร็วๆ
เออนี่ไงรีบอยู่
คุณนกบอกให้ค่าเจ็บคอพ่อพ่อค่ะน้องพีชอบพี่หมี ค่าเจ็บคอพ่อพ่อห้าสิบดวง
แล้วแบบนี้
มีตามพิธีทันแล้ว
คุณติ๊กส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
ไอ้
เออระวังลูก
เจ๊
น้องพี่หนูโถมตัวมาแล้วแบบมีขอจะฟ้าอยู่แล้วลูก
อะไร
หนูยืนตรงๆดิ
เอาไปเลย
คุณแม่อุ้มส่งมาสิบดวง
ขาแล้วเนี่ย
โอ้ย
อะไร
อัญญาอยู่ไหนเนี่ย
ด้วยค่ะ
อ๋ออัญญา
เฮ้ยเขารู้หมดเลยว่าแอบกินข้าว
เฮ้ย
เนี่ยมันก็ชอบขาช้าแหละลูกมีไม่ไหวเลย
แม่แม่ไหน
เพราะว่าอะไรมันทำไมแบบนี้
สองทุ่มคืนนี้ครับผมอัญญามาแสดงความสามารถ ทิ้งขยะเป็นแล้ว
แบบนี้แบบนี้ลงให้น้องพีไป
ว่ามุ้ยเข้ามาบอกสวัสดีครับพ่อพ่อมุ้ยเป็นไงมั่ง
อ่ะไปน้องพีเชิญ
คุณพ่อเป็นไงมั่งคุณพ่อกับคุณแม่เป็นไงมั่ง
ฉันละเหนื่อยจริง
คุณวิไลลักษณ์ส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณครับ เธออุ้มแต่ไอวาเดี๋ยวดราม่านะ
พี่ทีเร็วแค่ไหนพี่ทีก็ไม่รู้
ผับเด็กก็จะปิดเร็วนิดนึงนะคะคุณกนิกาบอก yeah. เด็กเหนื่อยแล้ว เด็กพักผ่อน คุณกบส่งมาห้าสิบดวงครับ
หนูระวังพี่ชนนะลูก
ขับเร็วขนาดนี้
คุณอาห้าบอกน่ารัก
หนูพี่หนูขับรถดูน้องด้วยนะ
คุณทัชลีบอกจุ๊บจุ๊บแก๊งลูกหมูส่งมาหนึ่งร้อยดวง
ดูน้องด้วยเดี๋ยวชนนะ
พี่ทีไม่รู้หรอกว่าว่าเราบินเร็วแค่ไหนพี่ทีก็ไม่รู้
โอ้โห
พี่ทีก็ไม่รู้ว่าพี่ทีเร็วแค่ไหนพี่ทีก็ไม่รู้ เร็วมากเร็วพี่ทีเร็วมาก พี่ทีเร็วแค่ไหนพี่ทีก็ไม่รู้ว่าพี่ทีเร็วแค่ไหนแล้ว
คุณออเรนจ์ส่งมาห้าสิบดวงครับ
เร็วแค่ไหน พี่ทีรถพี่ทีเร็วแค่ไหนพี่ทีก็ไม่รู้
คุณด็อกเตอร์ออยด็อกเตอร์ออยส่งมาห้าสิบดวงครับ
เราไม่ได้ควัก
อ้าวยังไม่เปลี่ยนคนอีกมามี
พี่ทีพี่ทีพี่ทีก็รถพี่ทีก็รถเดียวกันไป ไปไปช่วยกันไป
คุณจิตารัตน์บอกว่าดูอัญญาไอวาทั้งวันเก็บไปฝันเลยค่ะ เด็กๆน่ารักมาก คุณธนโดนส่งมาสิบดวงครับคุณจินดารัตน์ส่งมาสามสิบห้าดวงครับเย้ คุณปณิตาส่งมาสิบดวงครับ
เดี๋ยวหนีบนิ้วอีกนะ
เดี๋ยวมือปิดปากทำไมลูก เขาทำอะไรอ่ะ
ต้องไปเร็วๆ
อืมเดี๋ยวหนีบนิ้วนะ
คุณณัฐิชาส่งมาสิบห้าดวง คุณปณิตาส่งมาสิบดวงครับ เฮ้ย
น้องพี่ถ้าหนูชนน้องนะมันมีจะเอารถหนูไปทิ้งเลยนะ
ไปเร็วๆดิ ปิ้ว
คุณมีนาบอกว่าไปตีกอล์ฟราชนาวีโดนแคดดี้หลอกว่าจะเจอทีพี
น้องพี่ทำอย่างเงี้ยมันเสียจริงๆนะลูก เดี๋ยวก็เหมือนยายแมงมุมหนูหรอก
อุ๊ระวังลูก คุณนอนเซน นอนเซนเหรอส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณนะครับ อ่าเราหนีเข้ามาในนี้ดีกว่ามามี
ความสงบสุข
ดีมากเลย เปิดผับสำหรับเด็กดีกว่า
แค่หย่อนลงมามันก็ร้องแล้ว
เหรอ ไหนอ่ะหย่อนลงมาใหม่สิ
ค่ะ
<laughs> ข้างล่างมันเป็นลาวาเนาะ
ปล่อยเลยพี่นุ้ย
You are ready, Panda.
ทำไมล่ะลูกอยู่กับมามีไง
โอ้ ไม่ชอบอยู่ในคอกค่ะ เปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงเปิดเพลงหน่อย
ร้องเสียงดังกว่าเพลง
<laughs> อ่าพี่นุ้ยพี่นุ้ยอุ้มเขาไป รอคลิปหนึ่งวันเวอร์ชั่นแฝดเดือนหน้าได้ดูครับ
Okay. Let you move. Okay.
อ่ะนี้ผู้เชียร์
Ready, steady, go!
YouTube ตอนใหม่เราหน่อย
เคยปวดหัวไหมคะเวลาน้องๆรวมกวนกัน <laughs> ก็มันไม่มันไม่ได้เรียกว่ามันก็คือเรียกรวมๆว่าปวดหัวได้ แต่มันเป็นความแบบ ปั่นป่วนน่ะออยคิดว่าหลายคนคงเข้าใจคำนี้
เฮ้
เพิ่แป๊บเดียวอัญญาจะวิ่งแล้วคุณอุตสานะคะอัญญาเก่งจังเลยคุณสิริมา อันนี้มันแบบย้อนเยอะเหรอ
งานเยอะ
เออเต้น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  คุณจิรัชชานะคะส่งมาเก้าสิบเก้าดวง <laughs> หนาวไหมคะกทมที่ต่างจังหวัดหนาวมากค่ะคุณออยตี้นะคะไม่หนาวแล้วค่ะ
รู้สึกว่าลมหนาวไปเร็วเร็ว
คุณองุ่นคำพินิจนะคะส่งมาสี่สิบห้าดวง
Go, go, go!
แต่เป็นเพื่อนเล่นกันได้ค่ะ คุณสุนะคะ เก่งมากอัญญาขึ้นคล่อมรถเองได้แล้วคุณ คุณมอรอ มอรอนี่เฉยๆนี่คืออะไร
งาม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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มอรอหม่อมราชวงศ์งี้เหรอ
งาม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 
โส
มา
โสภา รัตนกุล
คุณมอรอโสภารัตนกุล
หม่อมหลวง
My car is
ไม่หม่อมราชวงศ์
you are together.
จริงเหรอ
Together.
ฉันต้องใช้คำราชาศัพท์ไหม
No, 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 cat got. Okay.
คนสวยเดินเก่งแล้วลูกคุณแม่หมูบอก คุณอาคณิตอาคณิตส่งมาห้าสิบดวงครับ
ไอวะ ไอวะจ๊ะ ไอวา ไอวา
My car is in the window.
เพลงแบบ
คลาสสิก
พี่ชนะเหรอ
ระวังนะลูกหนูเล่นรถแรงๆอะรถมันเสียนะหมามีไม่เอาคันใหม่มาให้แล้วนะ ค่อยๆเล่นลูกเขาจะได้เล่นนาน
ไม่เจอแล้วไม่เบรก ดูบ้านเลยเหรอ
ๆหนูจะกินทำไมถุงเท้าอะลูกคะ
อันนี้เขาเต้นอยู่
ไอ้วะ
Let's go! ไปไกล ดูดิเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้ เราไม่ได้พังไปเลยเราไม่ยังไม่พัง
อุ้ยเจ็บไหม
เราไม่ได้พังไปเลยเราพี่ยังไม่พัง
ยังไม่พังหรอก
เราไม่ได้พังไปเลย
โอเคเอาไปทิ้งนะ
ถึง
พ่อพ่อหล่อมากค่ะวันนี้จริงเหรอ
แต่ว่าคือเบรก
วันนี้พ่อพ่อหล่อจังโอ้ อุ๊ยจริงเหรอ
<laughs>
เหมือนว่าเราเราเคยเห็นเวลาแบบคลิป มันจะมีคลิป TikTok อันหนึ่งอ่ะที่แบบว่ามีคนเดินผ่านมาแล้วก็แบบคนเรียกว่าสุดหล่ออย่างเงี้ย
อ๋อเออแล้วก็เรียกทุกคนมาสุดหล่อ
เออ คนละสุดหล่อ สุดหล่อเหรอ ผมเหรอ
ไหนไอวาไอวาไปจุ๊บพ่อสิ ไอวาไปจุ๊บจุ๊บพ่อสิ
อะไรจุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บพ่อหน่อยมา มาจุ๊บพ่อหน่อย
ไอวาไปจุ๊บพ่อหน่อย
มานี่สุดหล่อไงเรียกพ่อว่าสุดหล่อหน่อย หนีแบบหนีตายอ่ะ
Oh well.
คุณชชชการดาส่งมาห้าสิบดวง ขอบคุณนะครับคุณ เชษชมเหรอครับคุณเชษชมส่งมาสามสิบห้าดวง
ใครจะ
ชิดชมป่ะไม่ใช่สิ
Look, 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 find a way.
คุณใบเฟิร์นส่งมาสิบดวง
I got it.
โอเค
ไม่เจอไม่เจอเราบีไม่เจอเราบีเราบีไม่เจอเราบีจะเจอเราถือเข้าไปนะ
โอ้ระวังชนเนาะ
เดี๋ยว ก็ไม่ได้หยิบไม่ได้ดิ้วดิ้วดิ้ว หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
อ่ะความวุ่นวายเริ่มเข้ามาแล้ว ทุกคนอย่าลืมไปดูนะครับคลิป Beam Oil Channel ใน YouTube ตอนใหม่สนุกมาก เราพาเด็กๆนะครับไปเที่ยวนิทรรศการนะครับ ตอนแรกก็จะพาลูกขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่ว่า
ได้ดีขนาด
เราไปดูว่าเราเลือกไปทางไหนนะฮะ
แล้วแล้วเราก็กระโดด
อะไร สนุกไหมลูกไปดูนิทรรศการสนุกไหม
เรียกอะไรช่วย
นอกจากไปดูนิทรรศการแล้วเราก็พาลูกไปกินข้าวนะครับที่ร้านอาหาร
ที่อ่านได้
ที่
เบบีจะอ่านหรอแต่ว่าเบบีกินไม่ได้เพราะว่ามันถูกเค้ก
มันใหญ่มากเลยเนาะ เราไปดูว่าเราไปกินที่ร้านอะไร
ก็ไป
นะครับผม
เฮ้ยถ่ายที่ก่อน
ดูได้ที่ Beam Oil Channel YouTube คุณสายน้ำไม่เคยหยุดไหลส่งมาห้าสิบดวงครับ อ่ะ
วิอ่านให้ร้อยอ่านอ่านอ่าน
จ้ะ โอเค ดูเหมือนว่า traffic เราจะน้อยลงเรื่อยๆแล้ว
Amazing Spider-Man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 
ฮะ
Amazing ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก Amazing จากอเมริกาเอ้ไม่ใช่
<laughs>
Amazing Amazing จากอเมริกา No Amazing Spider-Man Amazing จากอเมริกา Amazing Spider-Man Amazing จากอเมริกา No it's me I can't get it's me
เอออย่าผลักน้องอย่าผลักน้อง
Me, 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 me,
พูดกับน้องพอๆสิลูก
me, it's me.
คุณกระแตบอกเปเด็กน่ารักส่งมาห้าสิบดวง
Me.
Hey baby don't touch
Spider-Man, Spider-Man.
อ่ะอย่าแย่งกันลูก
Captain America.
คุณศรีศรีวด
It's
ี
โอเค
ส่งมา
Spider-Man.
โอเคอ่ะให้น้องให้น้องนั่งด้วยให้น้องให้น้องให้น้องดูด้วยมามีอ่านให้ฟังมา
เก้าสิบเก้าดวง มามีอ่านให้ฟังเลย
Amazing Captain America.
โอเคมา
Amazing Spider-Man. Amazing Captain America.
ฟัง ปีเตอร์ปาร์เกอร์ เด็กหนุ่มวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง วันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาถูกแมงมุมที่อาบกัมมันกัมมันตภาพรังสี
กรรมฐาน <laughs> อ้าวกรรมฐาน
แมงมุมที่อาบกัมมันตภาพรังสีกัดโอ้กัดที่มือด้วยดูสิตั้งแต่นั้นมาเขาก็พบว่าตัวเองมีพละกำลังและสามารถเป็นปีนป่ายตามกำแพงได้อย่างคล่องแคล่วราวกับแมลงมุม
คุณเต๋าส่งมาห้าสิบดวงครับ คุณณัฐพรส่งมายี่สิบห้าดวง
ปีเตอร์จึงตัดสินใจเป็นยอดมนุษย์ที่มีชื่อว่า
Peter, Peter, Peter!
สไปเดอร์แมน
Spider-Man.
ขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นสไปเดอร์แมนปีเตอร์จะสวมใส่ชุดแมงมุมที่อำพรางตัวเองไม่ให้ผู้อื่นรู้
ทำไมเขาต้องดูเขาดูอะไรอยู่ตรงนี้
ขาดอัญญา
ดูกระจก
อัญญามาฟังไหมมาฟังแบบมี
ทำไมเขาต้องดูกระจก
เขาเป็นเขา
เล่านิทานไหมลูก
กระจกไง
มาหามามันนี่ไหม
ทำไมทุกคนเขาดูกระจกเขาแต่งตัว
เออใช่ปีเตอร์ติดอุปกรณ์สำหรับยิงใยแมงมุม
เขามีไฟไปขายตัวเขามีเขามีไฟไปหลายสีนะเขามีไฟไปหลายสี
ที่ชุดเพื่อช่วยให้เขาหายตัวไปตามตึกต่างๆในเมืองได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น สไปเดอร์แมนใช้ใยแมงมุมของตัวเองได้หลายหลากวิธี เช่นทำเป็นโล่กำบัง เพื่อป้องกันอันตราย หรือทำเป็นร่มชูชีพเพื่อให้ลอยตัวลงมา ที่พื้นดินได้อย่างปลอดภัย และสไปเดอร์แมนยังใช้ใยแมงมุม หยุดยั้งโจรผู้ร้ายไม่ให้หนีรอดไปได้
Hello, baby. You are the baby. Yeah.
นอกจากนี้สไปเดอร์แมนยังมี Spider Sense
ไปดูเถอะ
หรือความสามารถในการรับรู้อันตรายที่เกิดขึ้นล่วงหน้า
อ่ะมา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 อยู่ด้วยกันเร็ว
เมื่อสไปเดอร์แมน sense ทำงานสไปเดอร์แมนก็จะรู้ตัวทันทีว่าภัยเริ่มถึงตัวแล้ว
ก็รู้คุณก็เป็นแม่ก่อน
ใช่ อ่ะอ่านเดี๋ยวแม่ไออัญญามาดูดูด้วยอัญญาอัญญามานั่งมาดูตรงนี้อ่านให้ฟัง เออ
โอ้ยครบแล้วเหรอเนี่ยสี่คนโอ้
เออ ได้เลย
my god
เขา ว่าแม่แม่ก็เป็นคนไลค์คนนี้ได
มันมิจะมองไม่เห็นลูก พี่ธีร์ปล่อยก่อนแบบนี้ดูก่อน
้
แต่ก็ยังมีบางคน เช่น โจนโจนาเจมบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Daily Bugle ที่กลับไม่ไว้ใจสไปเดอร์แมน
โดน่าเกมเหรอ
เขาคิดว่าสไปเดอร์แมนอาจจะเป็นคนไม่ดีและคอยใส่หน้ากากปิดบังตัวเองได้ตลอดเวลา
เขาเขาเขาไม่เปิดหน้ากากให้ดูเหรอ
แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังชื่นชมสไปเดอร์แมนในฐานะของวีรบุรุษ
เขาไม่เปิดหน้ากากให้ดูเหรอ บาบี้ทำไมทำไมทำไมไปไปก็ไม่เปิดหน้ากากก็ไม่ให้ดู
อ่าถ้ารู้ถ้าเด็กดื้อรู้ว่าสไปเดอร์แมนเป็นใครอ่ะ
เด็กหนึ่งขวบก็คือมานั่งฟังสไปเดอร์แมนแล้ว
เขาก็จะ
ก็คือ bye bye จ้ะหมูสามตัว
ไป จับ ไปจับมัมมี่ของสไปเดอร์แมนไปทำ
อะไรเงี้ย
สไปเดอร์แมนเขาก็ ต้องป้องกัน
bye bye เด็กเลี้ยงแกะ bye bye นิทานอีสปทั้งหมด
ป้องกันคนในครอบครัวเขาไม่ให้ใครรู้ไง
เดี๋ยวนี้ก็คือมาเวล
เพราะไม่ว่าจะเกิดขึ้นเรื่องเดือดร้อนขึ้นเพียงเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่โตก็ตามสไปเดอร์แมนก็พร้อมช่วยจัดการให้
อ่ะนั่งกับพ่อเลยนั่งกับพ่อ
แต่การต่อสู้กับเหล่าร้ายเพื่อปกป้องผู้คนจะก็ทำให้สไปเดอร์แมนมีศัตรูมากมายเหล่าร้าย
แล้วไม่ทำให้ประตูเหรอ
ดูวุ่นวายละ อ่ะพ่อว่าเดี๋ยวพ่อหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกัน
เหล่าวายร้ายซุปเปอร์วิลเลน
ดูมันวุ่นวายเหลือเกิน
มา
นะเดี๋ยวจะดราม่า
พูดไปเลย
เอ้ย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  อย่าดึงขาน้องนี้
มันเป็นจะทำให้ขาเราลุก
เอา
น้องพีไม่เอา
โอเคทุกคน bye bye ก่อนทุกคน bye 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 นะคะ bye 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 อุ้ยคุณนิชาพัฒน์บอกให้รถถังบางนาอยากเห็นปิ๊งปิ๊งหนึ่งพันดวงส่งมาหนึ่งพันดวงนะจ๊ะต้องให้ทำแล้วอ่ะอ่ะอัญญาปิ๊งปิ๊งก่อนอัญญาปิ๊งปิ๊งเดี๋ยวพ่อไปแล้ว เดี๋ยวพ่ออุ้มออกไปเลยลูก
เออเออเออ มักจะหาทางจำกำจัด
ป่ะป่ะป่ะ
มนุษย์และแมงมุมผู้นี้อยู่เสมอ ไหนเป็นปิ๊งปิ๊งก่อนทำทำปิ๊งปิ๊ง
ไหนเอาจับไม่ทัน
มีก็ไม่ ก็ไม่เลือกได้ไหม
ผ่านพ่อ
ปิ๊ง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 อ่าเก่งมากลูกบ๊ายบาย
The Oracle ชายชุดสีเขียวที่มีปีกซึ่งทำให้เขาบินได้และมีพลังมากกว่าสองเท่าเมื่อใดก็ตามที่เจ้าวายร้ายเห็นปีก
อ่าขอบคุณนะครับคุณนิชาพัฒน์ครับขอบคุณมากครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคน
ตนนี้บินโฉบเข้ามาในี
ขอให้ทุกคนม
เมืองเขาก็จะสร้างปัญหาให้
weekend ที่ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูนะ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
ดีมอย Channel มีตอนใหม่
โอ
แล้วก็คลิปสองทุ่มก็ยังมีนะทุกคนเดี๋ยวพ่อไปลง
เขาคือเขา
โอเค ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย